รมดำนะครับ แอล อี ดี ตัว C นะครับ F O R D นะครับ คือไฟมัสแตงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเต็มชุดนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม เรามีลูกเล่น เรามีลูกเล่นนะนี่นี่เรามี สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เจมส์ฟอร์ดนะครับ วันนี้นี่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 ผมจะพามาดูฮะ สุดหล่อฮะ Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับสองนะครับหนึ่งล้านสามหมื่นสองพันบาทนะครับ แต่คันนี้เนี่ยแต่งเป็นแฮมเมอร์รอบคันนะครับ นี่เราเห็นหน้าตากันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเจมส์จะพาไปดูนะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับผม มาครับผม อย่างแรกครับ อย่างแรกที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้าครับ คือนี่เขาเรียกว่ากันชนหน้าแฮมเมอร์นะครับอ่ากันชนหน้าแฮมเมอร์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เลยนะครับแฮมเมอร์นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีช่องนะครับ นี่ครับช่องใส่ winch นะครับ ใส่สาย winch นะครับอ่าเอาไว้เราติด winch เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แกะจากชุดกันชนหน้าเดิมนะครับ มาใส่นะครับผมยังอยู่ครบนะครับผม เพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับผม F O R D นะครับ แล้วก็มีไฟสามจุดนะครับ นี่คือกระจังหน้า Ford นะครับผมอ่าเพิ่มเพิ่มความดุดันนะฮะ เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมขึ้นมานะครับ ส่วนข้างบนครับ นี่คือสกู๊ปฟิตนะครับ หรือว่าสกู๊ปแรดนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ เป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ เพื่อเพิ่มความดุดันแล้วก็มิติให้กับตัวรถนะครับผม ใส่มานะครับ นี่เราก็ใช้สีนะครับดำด้านนะครับ ตัดกับเทาดำนะครับผม เพื่อคุมโทนรถนะครับเนี่ยฮะเราจะเห็นนะครับ สีดำก็จะเป็นดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดกับเทาดำนะครับผม มาครับมาทางนี้ครับผม นี่ครับ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ สีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่าฮะ นี่นะครับ ไฟสามขีดสีฟ้าแล้วก็วงแหวนตรงนี้นะครับ คือไฟมัสแตงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเต็มชุดนะครับ มันมี daylight ตรงนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ตาแดงนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ชอบนะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ ให้มันดูสวยงามแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับ ชุดกันชนหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ สกู๊ปนะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับ ส่วนข้างบนที่เราจะเห็นนะครับ อยู่ข้างบนครับ นั่นคือ rack หลังคานะครับของแฮมเมอร์นะครับ rack หลังคาเนี่ยจะใส่ได้นะครับ ก็คืออรถเนี่ยต้องใส่ราวหลังคาเนี่ยของจริงนะครับ ซึ่งอของจริงเนี่ยมันจะมีการยึดน็อตนะครับ ซึ่งอยู่ในรุ่นของ Wildtrak นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ไม่สามารถใส่อย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากเวลาเราติดราวหลังคาเนี่ยเราจะแค่ติดสติ๊กเกอร์นะครับติดกาวนะครับ กาว สาม เอ็ม นะครับ ไม่ได้เจาะจริงนะครับ จะใส่ไม่ได้นะครับผม ส่วนข้างบนครับ นี่ครับ เข้าเข้าเข้ามาดูครับ เข้ามาดู นี่ไฟข้างบนฮะฮะเราเรามีลูกเล่นเรามีลูกเล่นนะนี่นี่เรามีรีโมทฮะ เปิดได้นะครับเปิดได้นะครับ นี่นี่กระพริบได้ด้วยเป็นไงโอ้โหโคโยตี้เลยทีเดียว อ่ากระพริบช้าๆอ่านั่นไงโอ้โหเรามีหลาย step นะครับเล่นได้ฮะ เอาไปเปิดเล่นได้นะฮะแถวบ้านนะครับเปิดโคโยตี้กันเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะใช้งานได้จริงนะครับนะครับ สว่างนะครับมีรอบอันเลยนะครับผมมามาดูใกล้ๆ อ่ะดูครับดูครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ฮะเราใช้รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็จะมีตรงหน้าคอนโซลใต้คอนโซลรถอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่ฮะใช้รีโมทตัวนี้นะครับ โอเคแล้วเรามาดูต่อไปนะครับผม ต่อไปครับนี่เลยครับผม เข้ามาดูเลยครับ นี่ครับ ล้อแม็กนะครับลาย Fuel นะครับมาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับอ่า เค โอ ทู นะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเอ่อยางไซส์นะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม ไซส์ไซส์นี้ทรงนี้สวยนะครับ แล้วก็มาพร้อมนะครับกับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อหมุดหกนิ้วนะครับสีดำด้านนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันนะครับผม ครับมาต่อที่ด้านข้างครับมานี้ครับตากล้อง เห็นไหมเห็นไหม อ่านี่ฮะ พักเท้าเดิมนะครับเราก็ไม่ใช้นะครับเพราะใส่ของเดิมแล้วคันนะครับเออไม่ใช่นะฮะก็ไหนๆก็เป็น HAMER แล้วนะครับก็เป็น HAMER ทั้งคันนะครับ อ่าที่เหยียบเท้าก็ต้องเป็น HAMER ด้วยนะครับลูกค้าต้องการจัดเต็มนะครับผม นี่ครับสวยงามครับดูได้เลยครับผม ครับผม ตามมาครับ โอเค กันชนหน้า HAMER แล้วนะครับ rack หลังคา HAMER แล้วนะครับพักเท้า HAMER แล้วนะครับก็ต้องมาจบที่ roll bar HAMER นะครับผม roll bar HAMER ครับผมตัวนี้นะครับก็แข็งแรงนะครับรูปทรงของเขาดีไซน์ของเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้เนี่ย พร้อมกับมังนี้ครับตากล้อง อ่า ครับตัวนี้เนี่ยครับจะมาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังนะครับจะติดอยู่ข้างบนนะครับผม อ่า โอเคครับมาที่ท้ายรถครับผม โอเค โอเคท้ายรถของเรานะครับ ก็ยังจะเจอกับกันชนท้าย HAMER นะครับของแท้นะครับผมมาพร้อมกับห่วงแดงนะครับนี่ครับ สวยนะครับติดเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ใช้งานได้จริงนะครับลากจูงได้จริงนะครับ นะครับแข็งแรงนะครับ โอเคครับส่วนด้านบนครับไฟท้ายครับเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายรมดำนะครับ แอล อี ดี ตัว C นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่ครับ สวยครับเข้ากับสีเทาดำมากนะครับดุดันแล้วก็สวยมากครับ โอเคครับด้านหลังดูแล้วนะครับป่ะเราไปเจอข้างหน้าครับผม โอเคนี่ครับผม เข้าเข้าเข้ามาดูหน่อยครับ อ่านี่นะครับนี่นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ไว้เปิดไฟแหลกหลังคานะครับผมเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับนอกจากรีโมทนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้เนี่ยเจมส์ก็พาทุกคนไปดูแล้วนะครับรอบคันนะครับของ Ranger Wildtrak นะครับแต่งชุดแต่ง แฮมเมอร์ นะครับชุดแต่งเหล็กรอบคันนะครับ คันนี้นะครับสำหรับเจ้า Wildtrak นะครับใครที่สนใจนะครับอยากให้เจมส์ดูแลนะครับแต่งแบบนี้นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจตรงนี้นะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับแล้วเจอกับเจมส์นะครับ ในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไปส่งรถให้น้องแนนก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยลืมพูดลืมลืมพูด